ขอแม่หนู
เออ
แม่ เดี๋ยวย้ายโน้ตบุ๊กไปห้องนั้นก็ได้ ชี้
อ๋อจะเล่นเหรอ
ชี้ช้าใช่ใช่ใช่
ไม่ทันละเขาเล่นกันไปละอย่างเงี้ย
ช่างมันเดี๋ยวพอกว่าเราจะจัดตารางสอนเสร็จเขาคงเรียนเสร็จกันแล้วมั้ง
เฮ้ย
พรุ่งนี้เรียนอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันแหลกแหลก
หลักภาษาคุณลูกดีกว่าโอ้
ไม่ครับแล้วมันติดไม้ติดมืออย่างเลย
โอเค เซิร์ฟนี้เมื่อตอนแรกๆก็จะติดหลังๆก็จะไม่ติด
อ๋อมันติดไม้ติดมือมาก
เซิร์ฟ Hypixel พี่ก็เป็นนะติดไม้ติดมือ
ชิปแล้ว
อะไรนะ
เซิร์ฟ Hypixel พี่ก็เป็นนะติดไม้ติดมือ
ก็เป็นหมดอะไหนที่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยอ่ะ
มัน
โอ้ my god พรุ่งนี้สอบถุยทั้งท่านเลยไม่สอบ
เออ
โอ้โห
เฮ้ยแต่ MyPex ไม่ค่อยเป็น แบทไลออนไม่เป็น
ไม่ซีซั่นนี้ชนะแน่นอนแล้ว
แบทไลออน UHC อ่ะไม่ค่อยเป็น
อ่ะ
อ๋อ
จมน้ำตายหาไปหนึ่ง
อ๋อ AFK ชัวร์
คุย
ถ้างั้นมันก็อยู่น่าจะอยู่แถวๆนี้ดิ
โอลิเพย์พีเพิล เน็ตแอร์นะใช่เพิ่งเห็นเหรอของเขียนอะ
เอ้าเดี๋ยว
พี่
กูไม่ได้ทำฟาร์ม
ทำ
เดี๋ยวเราจะไปหาพวกท่านแล้วเราจะมาเล่นด้วย
เอาเขียวเกี่ยวนะ
เวรกรรม
ใครก็ได้ไล่มันไปนอนที
ใจร้าย
โอ้ไม่นอนไม่นอน
ขอโทษ อะ
Apple drop ว่ะพี่น้อง
เน็ตพี่ซีก็พี่ซีเขาดึงเน็ตที่ไป
เวรกรรม โอเค โอ้ไม้
โอ้หมิ่นเนียน
มินเนี่ยนปิดไม้หน่อยก็ได้นะบางทีอ่ะมันซิกซิกซักแซกในหูรู้สึกรำคาญรำคาญ
<laughs> วิวินวินวินพี่ชีนนสั่งวินแล้ว
อ๋อจริงเหรอเชดลูโหดมาก
อ๋อ
โหดดี
ชิจิกาย
นบ
ชิจิเกิล จีเอ็กเบตกผา
เฮ้ยไปกับพี่ปะไป
ไปดิโอ้ไม่ไปได้ไงอ่ะ
เป็น teammate กันนะ
ใช่เมื่อกี้เน็ตผม3 ขีดแล้วผมพี่ซี3 ขีดแล้วพอแล้วพี่ซีก็เน็ตผมไปขีดหนึ่งผมเลยเหลือ2 ขีดพี่ซีเลยมี4 ขีด
นี่มึงเดี๋ยวเอ็งลงไปเลย
ไปไหนอ่ะนั่นไงเหรอ
นุบ
นี่ให้ลงมาเคลียร์ถังโอ้ยตัวสีรอโดเมนหนึ่งครึ่งหลอด
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่มันทะลุป่าไอ้ห่านเอ้ย
อุ้ยบอกเลยตรงนี้โคตรโฉด
บอกให้รู้ไว้
เดี๋ยวพี่หาอาหารให้เดี๋ยวเอ็งไปขุดเลย
ได้เลยพี่เซโร่ เอาไปเกี่ยวให้ต้นกับหอคอย
พี่มา ต้องหาเนื้อให้ได้เยอะ
ซอมบี้ จะออกมานะ
ๆจะเอาไปทำไมวะอันเนี้ย
นึกว่าจะถามว่าจะเอาไปทำไมว่าซอมบี้
ไม่
อะไรอะพี่ไอ้อันไหนอะ
ไอ ช่างมัน What เดี๋ยวมันได้ยินเสียง ยังไงพี่ว่าแล้วได้ยินเสียงไก่
ตอนซื้อก็ไม่รู้จะโดนล้อว่าซื้อสัตว์มีสัญญาแน่นอนแน่นอนได้ขนาดไหน
เราแคสเกมเราห้ามพาดพิงถึงคนอื่น
อ๋อนี่แคสอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โค้ดครับผมเห็นพี่ซินอนฟังพิมพ์หมดเลยอานุมาโทษ
อ๋อ นึกว่าเองอยู่ดีๆโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะอยู่ไหนตอนนี้
โอ้
ผมอยู่ในเมืองอะนะ
ชิบหายกูหลง แป๊บนึงพี่
ซีซั่นนี้เราได้กินเนาะ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมขึ้นไปหา
ไม่ต้อง แป๊บนึงเมื่อกี้พี่
เนี่ยผมขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเนี่ย
โอ้โหมืดตึ๊บเลยเดี๋ยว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 
อาหารก็มาไอ้นี่
เดี๋ยว ไม่มันมืดไปไหม
เจอแกะแล้วเอาอาหารนั้น
เมื่อกี้เหมือนพี่พลาดหรือเปล่า
Hey guys
Motherfucker
อะไร Hey guys Hey guys
พี่ว่าเองลงเหมืองหาพวกเหล็กหาอะไรให้พี่ดีกว่าเดี๋ยวเดธแมทเราจะได้นี่นะ
Hello จ้า โอเคครับผม
โอ้ย
เดี๋ยวผมจัดไปอย่า
เดี๋ยว
Hey guys
ได้เสีย
พี่วิ่งเลาะไปสักแป๊บ
ทำไมเน็ตมันเป็นนี่กูแล้วเนี่ย ทีได้แป๊บเดียวก็กลับมากาเกียว เอ้ยพี่ซีผมเห็นชื่อพี่ละผมเห็นชื่อพี่ละ
ไหนอะ
นี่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  นี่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 เดี๋ยว ต้องใช้เทคนิคมองชื่อหลังบล็อกเอา มองบล็อกทึบเมื่อกี้มองไม่เห็นละ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว พี่ไปหาอายุนั่นแหละ โอเค
ไหนวะ มาเห็นละเห็นละเห็นละมาละ มิสเตอร์เซรอส
ดีเมื่อกี้พี่หาพี่มีบล็อกไอ้นี่พอดี เมื่อกี้พี่มีบล็อก ขนแกะสีขาวพี่ก็เลยนี่
ขอบคุณเทคนิคนี้จากไอแอมนัทนะครับผมที่ทำให้ผมหาพี่ซีเจอ ขอบคุณตัวเองทำไมวะเนี่ย
ถ้านั้นจะอาการหนักมาก
เมาส์ ทางสักค่ะ
เอาใช่แต่มินเนี่ยนหนักกว่า
อ้าว
มินเนี่ยนควรไปนอนอ่ะจริงๆ
เอาดิเอาดิเอาดิ โดนสวนโดนสวน
มินเนี่ยนควรไปนอน
ประมาณ
มองมา
พี่ซี
มองทำไม
มินเนี่ยนพี่ซีก็ประมาณว่ามึงไปเหอะอะไรประมาณนั้น
<laughs> ไม่ เราจะไปพูดกับแบบนั้นสุภาพสตรีไม่ได้แบบนั้นกับสุภาพสตรีไม่ได้
มันพูดอย่างมันใจร้ายมาก
ใช่
มันใจร้ายเหมือนไอ้คนบางคนที่ชื่อว่าไอแอมอะ
เอาได้ได้
ไม่เกี่ยวนะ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 
ได้มินเนี่ยน ได้มินเนี่ยน ไม่คุยด้วยแล้ว
ไม่เกี่ยวนะ
โอ้พี่ซีวันสเกลตันกลางนู่นเนี่ย
อื ม อืมมามีเหรอ
นู่นนู่น มีหนึ่ง เมื่อกี้จะเดินเมื่อกี้เจอเหล็กไง จะเดินไปขุดแต่ว่าตอนนี้ผมได้ครบแล้วล่ะ นี่เราเมสพีแล้ว
เฮ้ย เวลาขุดแล้วมันไม่ค่อยนี่ จะ PVP มันจะเปิดเหรอเนี่ย
มีอะไรพ
เฮ้ยี่มี
ซีทางนี้ดิ
อ่านคอมเมนต์ที่พี่ได้บ้างก็ได้นะไม่ใช่อ่านคอมเมนต์สิอ่าน talk เลย
ทอก ไม่หรอกมันไม่มีอะไรหรอก
โอเคนึกว่ามีอะไร
เมื่อกี้ผมว่าอ่านแล้วอันไหนอยู่อันไหนที่มันไม่เกี่ยวอะไรกันผมก็ยังไม่พูด
ไหน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนให้พี่ไปไหน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงมานั่นน่ะนั่นนู่นนู่นนู่น นู่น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 
ไม่เห็นมีอะไรเลย
หนีแต่ที่มันมี skeleton ตัวหนึ่งอ่ะ
นี่มีมึงคิดเองเปล่า
ไม่เมื่อกี้เห็นหัวเลยเอาแล้วเข้าเหล็กเข้าหัว นั่นเนี่ยได้ยินเสียงไหม ซีก็เอาไปซีนู่น น่ะเห็นไหมพี่ซีก็คือซีก็ได้ยินนั่นไงเห็นไหมผมบอกแล้วผมไม่ได้คิดไปเอง
เฮ้ยระวัง Ender
เว้ยผมเกือบแล้ว คิดว่าอย่าได้คิดไปเอง โค้ก ไม่ใช่ ก็ปากแบบ
เฮ้ยนี่ อันนี้ไปอันนี้ไป
ว่าจะเอ้ยผมมีแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
สองเล่มแล้วเนี่ย
โอเคงั้นช่างมัน
พี่ซีเอ๋ย พี่ซีพี่ทำไม่ทำชุดเหรอ
พี่
เดินก้มหัวแบบ
คิดว่าพี่นี่แหละนะ เมื่อกี้พี่ก็เจอ pumpkin ทำไมพี่ไม่ใส่ pumpkin มาวะ ก็ไม่คิดว่าจะเจอไอ้นี่นะ
ได้แต่กด F5 มอง โอ
โอ้ GG
ย เมื่อกี้เผลอซบตายนะแมน
GG
ดีว่าแม่นี้อุ้ย สองตัว มึงจะเดินมาทำไมเนี่ยกูยิ่งไม่อยากมองหน้ามึง
อย่านะ
เดินก้มหัวแบบ
แม่งลำบากเหลือเกิน
ผมนี่เธอก้มหัวเป็นเด็กมารยาทดีเลย
อย่านะเว้ยเอาไปตีแมงมุม
โดน Enderman นี่มันหนักสุดเลยนะ
โอ้โหหนักมาก
อ๋อตอดน้ำด้วย
พี่รู้แล้วทำไงดี
อะไรหรือ
อยู่ในนี้ไปอยู่ในนี้ไปอยู่ในนี้
อ๋อ แล้วพี่ซีจะทำอย่างนี้เพื่ออะไร อ๋อ กูจะเสียงแม่ง ตามติด โคม่ายาราชา
โอ้ my god พีเปิดเฉยเลย ระวังหน่อยนะเฮ้ยระวังระวังระวังวิ่งวิ่งวิ่งถอยวิ่งถอย
โอ้ยพี่ skeleton โอ้ยชิบหายแล้วผิด แบบเอาเรื่องข้างข้าวมาทำไม มาทำไม ไม่รักก็ไม่ต้องมา ชินนซังไม่อยู่แล้ว
ไปไหนอะ
ไม่รู้หายไปแล้ว เห็นแต่มินเนี่ยน ที่นั่งเงียบอยู่คนเดียว อุ้ยโอ้โหยาย ดอนดอนดอน ให้ยาย มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่โอเค เอาเลยพี่ซีเอาเลยพี่ซีโอเค
ถอยมา ไม่มีทองว่ะ
หาดิหา เอ้ยเนี่ยทางนี้ไม่ทางลง ดอนเออ มี โอ้ my god
โอ้ ฝรั่งค่ะ
มอนนะครับ โดนฝรั่งฆ่า
ขุดลงเลยไปลงเลยก็ได้มา
ที่ผมยังไม่ลงเพราะผมรอพี่เนี่ย น้องต้องรอพี่ไม่หรอกที่จริงน้องกลัว คนน่ะน้องไม่กลัวเลยน้องกลัวมอน I save you XD Enderman
น่า
ชอบทำตัวเป็นเด็ก ก็มัว
โอ้โอ้
เอ้ยโถ spawn monster
มีแอปเปิลด้วยมั้งดูเลยดูเลย โอ้มีสติงโอ้ diamond
ของแต่ละอย่าง ฮะ
diamond armor hot armor
โถ่เอ้ยกูเอาเกาะมาก็ใส่ได้ไหมเนี่ย
โอ้ตกใจ เจอของดีฮะ
มีทองมีทอง
ปกติมันไม่ค่อย drop หรือว่า
ทอง
drop อะ
drop พวกเกาะม้าแต่ไม่น่าแต่บางทีก็ไม่ drop เกาะพวก เกาะไม่เท่าไหร่
อ๋อ
เชียวทองไป5ก้อน
มี 5 ก้อนเหรอ
Find the hole I need two more diamond I need two more diamond อะ
ไม่มีว่ะ
ขุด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 
เฮ้ย เดี๋ยว เพชรมันคาร์บอนบริสุทธิ์
อะไรเลย
แล้วโคมันเป็นคาร์บอนไอ้นี่ลองดูดิ ไม่มีมั้งเอ้ยระวังนะระวังนะ5ก้อน
พี่มีทองกี่ก้อนแล้วอะ
มี7ว่ะ
โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันได้
เราควรมาทางนี้ ไปอย่างฮะ
อะ ถ้าเมื่อกี้นัดวิ่งเลยลงไปนี่แบบว่า โอ้
เฮ้ยตั้งแต่พี่เล่นมาพี่ยังไม่เคยเจอเพชรเลยอะ
ผมเจอแล้วนะเจอไป6ก้อน
แต่เล่นมาพี่ไม่เคยเจอเลย
พี่คนพี่
จริงเหรอ
สีเขียวสีเขียวสีเขียว สีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนเอ้ยสีเขียวเอ้ยสีเออสีเขียว
อยู่ไหนอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ลึกสูงปะ
สูงสูงอยู่สูงอยู่
โอ้ย
นู่นอ่ะมัน เราเจอกันในเดธแมทแล้วมันน่าจะเห็นพวกเราแหละ ช่างหัวมัน โครงการ
ของกันอย่าอันนี้เอาไป
ครับ
เนี่ยไปเนี่ยไป เอานี่ไปเอานี่ไปเห็นอ่ะพี่ให้ไปตกปลา
ตกปลาเห็น แล้ว อุ้ยโทษพี่ทีโอ้ย กำลังจะลอง
โอเค
เน็ตมันช้าเน็ตช้านิดนึง เซ็งเลย
เน็ตช้ามากไหมตอนนี้ โอ
ใจเย็นนะพี่ซี
้ลาพิษไอ้ห่าน
เดี๋ยวเพิ่งโดดลงลาวาไปแล้ว เอาทำอะไรเนี่ยถามจริง
ระวังนะระวัง
อ๋อ มีอยู่ตรงนั้นแน่เลย ไม่ทัน
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวบอกนะ
ค้างแบบ กระตุกมาก อ๋อหายละ ผมว่าเดินบนใบไม้ดีไหม
ไม่ ใบไม้โดนธนูสอยง่าย
เดินงี้ก็เสี่ยงมอนนะ
เอ้ยอันนี้ไม่มีคนไทยแล้วเหรอตายห่าหมดแล้วเหรอ
อ่ามีพี่
มีอยู่
มีผมกับพี่อะสองคน FC ยืนนิ่งอ๋อ นี่มาทำอะไรกันเนี่ย
กูไม่นี่ละ
ดูก็มาเล่นรถไฟกัน ฆ่าไปมันก็ได้เนื้อดิบ
ค่าเล่นไงเอาขน
เออเน็ต กูขอร้องละ อย่าเพิ่งกระตุกได้ไหม
เฮ้ยเจอเลวินโอเคอยู่
อ่ะอ๋อแล้วพี่โดดลงไปแล้ว
มีโต๊ะคราฟอยู่มีคนลงแล้วมีคนลงแล้ว
มีคนลงแล้วพี่
แต่ดีก็น่าจะเหมือนมีลงแล้วเช่นกัน
เออ
โอ้เลวินตรงนี้เยอะมาก
อืมฮึแต่ว่า คนก็ลงแล้ว เฮ้ยพี่คน
ไหน
นู่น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 บนต้นไม้ฝั่งนู้น นั่นเห็นปะ สองตัวสองตัว Two enemy get out แล้ว ไม่ใช่
เราจะมอง ตอนเราต้องมองกว้างกว่านี้ ตรงนี้แค่2คนเราต้องไปดูตัวอื่นก่อนดีกว่า เฮ้ยเจอคน
เฮ้ยพี่เห็นแล้ว โอเคโอ้ยพี่ไดมอนด์ไอเอาทำไมเอามีทอยสามก้อน
เราจะ
ผมกินเอ้ยผมจะกินได้ไหม เอาให้เต็มเอาให้เต็มก่อนเลยเฮ้ยโหพี่ทิ้งลูกขนูไหมเนี่ย
เฮ้ยดู คนนะดูคนเฮ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
เสียงเดิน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  เสียงเดินเสียงเดินเสียงเดิน
เฮ้ยมีคนวิ่งมาจริงๆว่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเดินอยู่อะ เสียงเดินพวกไก่พวกอะไรบ้าง
ไม่เสียงคนวางบล็อก
บนต้นไม้เหรอ เฮ้ยนะพี่สองคนสองคน
ตรงไหน
นู่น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 ข้างหน้าข้างหน้า พี่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพี่ยืนซ้อนตัวผมแล้วพี่มองก็ได้อะ ยัง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับ
มีอาหารไหมในตัว
อ่าไม่มีละ
เอานี่ไป ไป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 
ไปไปเราอาจจะเป็นโอ้กำลังจะบอกว่าเราอาจจะเป็นชนกลุ่มแรกที่มีแอปเปิลทอง ไม่ใช่แล้วล่ะ เฮ้ยมีหมาไอ้ไม่ใช่หมา cobblestone มองไงเป็นหมาวะ
เฮ้ยยืนซ้อนตัวพี่แล้ว
ส่วนตัวโอเค
เฮ้ยโอ้โหอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหข้างหน้าเลยพี่ เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม เอาเลยไหมเอาเลยไหม โดดมันหนีมันหนี มันหนีดอนโอเคกายโอ้ยพี่
เฮ้ยหลัง
โอเค MisterZeroz
เอาหน่อย
ได้หัว โอเคขอดาบไปกัน แบ่งไปคนละเล่ม
โอ้โห บอกเลยทอง44
เฮ้ยพี่หัวผมมีสองหัวเลย เอาไปแหมเกือบโยนแล้วนะ เกือบโยนหัวลงลาวาเอ้ยลงไฟแล้วไหมล่ะ ซีก็
โอเค
โอเคกาย
ไอ้นี่เอาเอ็งเอานี่ไป
ไหน
นี่
มันมีหัวเอาจะทำไหม โอเคพี่ซีได้ไปแล้ว
ทำดิ
ทำเลยทำเลยทำเลย เดี๋ยวผมขอเพชรได้ไหมเนี่ยเกงพี่เอาไปเลยไป ไปเลยไปเลยไปเลย ฟังเสียงเอาจังหวะนี้
เพชร3 เม็ดมีดาบเพชรปะ
มีครับผม ชาร์จ อ้าวชินนสั่งมาแล้วไปกี้ไปไหนมา
โอเคว่ะ
มันขึ้นเอาออฟเมมโมรี่แล้ว
โอ้ย
เป็นอะไร
สบายอยู่สบายอยู่
สบายดิพี่สบายตัวแล้วเนี่ย
ไอทีมนี้อยู่ไหนลูกอ๋อไอทีมนี้คนนี้อยู่ด้านบนบอกว่า
ไอทีมที่เราเจอในเลวินไอที่เราเจอในเคฟเมื่อกี้
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้สิ ไป ดับไฟด้วยเดี๋ยวทีมนู้นเดินมาชนสงสารมัน <laughs> ไม่หรอกกลัวตัวเองเดินมาชนนี่แหละ
พี่มีแอปเปิลทองอยู่อ่ะไอ้นี่แบ่งไปดีกว่าเดี๋ยวพี่เห็นกับตัวเกินอันนี้
กำไม่เป็นไรหรอกพี่ผมยังกินไม่หมดเลยกินลูกมันก่อนแล้วกัน อ่า ดูแล้ว
โอเคเมื่อกี้มี
ยังไงเราก็ทีมเดียวกันพี่ เอากิน กิน
ฟินให้พี่ไหม
กิน ฟินโอ้โหเพิ่งทิ้งไว้เมื่อกี้ ช้าไป
ทิ้งไว้ไหนไฟเหรอ
อ่าฮะ
มีลูกธนูไหม
ลูกธนูมี มา13ลูก
ไม่พี่ก็ได้
เอาไหม อืมอืมอืม
ยิงได้อีก
อืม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 
เดี๋ยวเหมือนเห็น
เรากินหมูแล้วมั้งพี่
ไม่หรอก อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นดิ
อืผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงภูเขาลูกนู้นอ่ะ
นั่นสิ
อ่า
โอ้ my god
This is a cow อ๋อ ว่า เลือดเรามันได้เปรียบสุดๆเลยวะ
ใช่เลือดจริงๆเลือดเราได้เปรียบมากแต่ว่ามันอยู่ไหนเนี่ยสิประเด็น
เรายังไม่รู้ด้วยว่าเขาแต่ น่าจะประมาณว่าชุดเหล็กอะ อย่างต่
มีเพชรให้พี่ กี่ก้อน
ำผมไม่มีเพชรเหลือมีแต่เหล็ก เหล็ก48ก้อนว่าแต่ แล้วบนทองนี่เหลือเฟือ แต่มันก็ไม่มีเวลากินอยู่ดีเวลาสู้อะ
มีดิน้ำเทน้ำเราก็วิ่งถอยหลังมาหน่อย
ไม่ถ้ามันสมมติมันตีตอนเรากินอยู่ยังไงเราก็เสียกินฟรีเท่ากับเราก็ไม่ได้กิน
รู้สึกเหมือนเห็นชื่อลางๆ
เฮ้ย
ลองเข้ามายืนไฟลงกันดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย
ไม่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 
มันอยู่ไหนวะ เออ ตัวคาพีซีมีประโยชน์มาก
ใช่ นี่อะไรพี่ถึงคาบมันมา
<laughs> มีประโยชน์กว่าที่คิด
เราดีๆนะ border ขยับมาแล้วแล้วมันอยู่ไหนกันวะ Absolute เราจะหมดแล้วเนี่ย
ผมว่าต้องอยู่ซ่อนนะมันซ่อนอยู่ในเลวีนปะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพี่ผมเจอแล้วพี่
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เอาธนูเปิดฮีทแรกอะ
กินแอปเปิลเลยกินแอปเปิลเลยนะ
กินเลยกินเลยไป ไป ทำไมผมกินนานเนี่ยวะ โอเคมันเห็นเราแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมเองตัวเนี้ย
โอเค วัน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 
โอเค จีจี ตอนนี้เลือดเต็ม
โอเค
เสียเลือดเสียแอบสูลูทไปแล้ว
โอ้โหมีทอง32ก้อน โอเคนะฮะโอ้ยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยม